สวัสดีจากเชียงรายนะคะทุกคน เพิ่งมาถึงเชียงรายเมื่อวานนี้ และก็ชุดนี้ก็คือ ชุดพร้อม รถพร้อม พร้อมไปแว้นกัน เราจะไป นาขั้นบันไดบ้านลิไข่ ค่อยๆไปนะ โอ้ สวัสดี เรามาถึงแล้ว แล้วเราก็ซื้อน้ำ แล้วก็กาแฟ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปกัน นี่ อ่ะ อืม ว้าว นี่คือแค่ทางเดินเข้าไปนะทุกคน ตลอดทางก็จะได้ยินเสียงน้ำตก จริงๆมันมีสองข้างทางแบบนี้เลยนะเนี่ย น่ารักเนาะ จะถึงไหมอะ เดินไปแวะไป คุณลุงบอกว่าขับมาถึงนี่แล้ว เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลย จะขึ้นยังไงอะคุณลุง คุณลุงดูทางก่อนนี่ นี่ ว้า อันนี้คือสวย มุมนี้สวยนะเนี่ย สตาร์ทจากนี่จ้ะ สองจุดห้า กิโลจ้า โอ้ ยังไปไม่ถึงไหนเลย มันชันขนาดนี้ โอ้ my god อ้าวโอ้น่ารักมากธรรมชาติขนาดไหนทุกคนดู ระหว่างทางเดินจ้า ระวังกันด้วยนะคะ หนึ่งกิโลแล้วค่ะทุกคน ป้ายบอกอย่างนั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือหลอก ตามทางก็จะมีทางซีเมนต์สลับกับทางดินนะ สลับสลับกันไป แวะหายใจแป๊บนึงนะ ไปกันค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกกันไหมทุกคน ข้าวโพด น่ารักมาก ไปกันต่อ ทุกคน เห็นไหม เริ่มเห็นแล้ว เออ ไป มันใกล้แล้วล่ะ ที่พักแรกค่ะทุกคน มีเครื่องดื่มด้วย เผื่อใคร แวะกินน้ำที่นี่ก่อน แล้วไปต่อ น่ารักไหม แว่ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะทุกคน แต่ว่า บนนี้ยังมีหมอกอยู่เลยอะ อากาศดีมาก ทุกคนดูแบบนี้แบบว่า ไม่น่าจะเห็นความชันเท่าไหร่ แต่ว่า ให้ดูนี่ค่ะ นี่แหละ <laughs> เรามาจากไหนอะ เรามาจากนู่นเหรอ ไหนอะ นู่นเหรอ โอ้ ไปค่ะ โอ้ my god อ่ะ ไป ไปให้สุดเลยเนี่ยตอนเนี้ย อ๋อ ในที่สุด เราก็ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน ว้า อืม โอโซน นาขั้นบันไดก็ต้องมีน้องคนนี้ น่ารักมาก <laughs> นี่ skill การยืนที่ลาดชัน น้องดีมากเลย น่ารักมาก ถึงแล้วของจริงทุกคน ห้าร้อยเมตร เขาบอกอย่างนั้นอีกแล้วนะ ไปยังไงล่ะทีเนี้ย อาจจะต้อง ค่อยๆนะ ข้ามอันนี้อ้าว อ่ะ เฮ้ยได้ ค่อยๆไปนะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้ ไป ผีเสื้อ โอ้ สวยมาก อ๋อ โชคดีนะเนี่ยที่มาเจอ ลงมาแล้วทุกคน ก็เป็นทริป เดิน สั้นๆนะไม่ยากมาก มีแค่จุดที่ไป น้ำตกที่ต้องเดิน อาจจะมีน้ำแล้วก็มีหินนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเตรียมรองเท้ามาดีๆอ่ะ ไม่ยาก อากาศดีไม่ร้อนมาก เดินไปเรื่อยๆ เดินชิลๆมาคนเดียวได้นะ เราต้องกลับบ้านแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย ว้า